ตลาดต้องแชร์ ปัจจุบันการใช้สินค้าที่ผลิตจากธรรมชาติกำลังได้รับความนิยมในวงกว้าง การผลิตผ้าไหมของกลุ่มหัตถกรรมผ้าไหมบ้านดู่ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งมีเอกลักษณ์ในเรื่องผ้าผืนย้อมสีธรรมชาติ และการพัฒนาสินค้าที่ทำให้ได้เนื้อผ้านิ่มทิ้งตัว จึงตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการสวมใส่ผ้าไทยได้ดี ประกอบกับการรวมกลุ่มจำหน่ายในท้องถิ่น เป็นช่องทางการตลาดที่ทำให้เข้าถึงผู้บริโภคได้ง่ายขึ้น สินค้าผ้าไหมจึงสร้างรายได้ให้กลุ่มผู้ผลิตรวมแล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านบาทต่อปีค่ะ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาพัฒนาไปขนาดที่ว่าเราสามารถลงเครื่องได้ แล้วบางรุ่นเนี่ยไม่ต้องรีด มันก็จะยับนิดๆแต่ก็มีเสน่ห์ในตัวเอง
เขาก็พยายามปรับเปลี่ยนในเรื่องของการออกแบบคุณสมบัติของมัน
ถ้าเราหันกลับมาใช้ผ้าไทยมากๆ มันจะช่วยเศรษฐกิจชุมชน ช่วยท้องถิ่นให้ท้องถิ่นมีรายได้มีเศรษฐกิจที่ดีขึ้น
สนับสนุนโดยกรมการค้าภายใน